คนมื้อนี้เฮาก็สิไปเบิ่งควายก่อนเอาควายมาแต่น้องเต่าแค่ว่าได้เห็นมาแต่วีอ่ะก็ยังเห็นนี่จะยู่พอแล้วยู่ใหนมาควยายหน,นก็นเลยบรรยากาศอ้อ,อมทุม่งนาะวันนี้ก็บ,บรรยากาศดีลมเย็นสบายบ่ม,มีแดดปานไรแดดนอน่อน ไปเบิ่งคั้วกันปีนี้แม่สิเสียยงไว้บอกออกลูกมาจะโตกว่าปีการสามโตตุกน้อยอีกหลายอลม่นี่ก็ออกมาใส่คุณหน้าสองปีแล้วบไดาอันนี้เอามาใส่อยู่ในขอบมากกับสีหลายๆแเนี่ หน่ายประมาณสิบซาลดหัวจากว้าวหน้าคนอื่นก็จะกัถ่ายหุปแล้วยังไงหน้าเฮาทำให้เลยถ่ายอ่ะเห็นทางเขา้าลืมทางเข้าอลิมาจิโดนอันนี้สวนควยะกี้ปลูกหญ้า อมหยาเพราะว่าเีกกะหยาตายไดแล้วเราเห็นผลหยาคายหยาอยู่ขามเอานี่มาฮอดแล้วน้อยน้อนอ น้อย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 เห็ดเวืองเวืองเฮากกันวน่าเห็ดเวืองเกิดไม่ได้มาจอบปาโอ้ม่ได้มาจอบมีเสย ลค่บานจนเบิดกำลังแตกเนาะโอเห็นะดอกนะ สิพอกินอยู่ยนี้เมาอืมมีอยู่ได้ทุกคนอ่มสิดเดชหาหลอกเก็บเพ็ดเพื่อนนะบ่นี่ แล้วสาาาา่แล้ทีไม้ี้าเบอร์วาฟเฟินี้ให้อีกอกเข้าอดไแล้วอ่าสามชีดอก 我看了都 นกนคออีกแล้วทุกคนเป็นจุ่มเลยปลาเลาก็่เคยเห็น่นเคยเก็บเพ็ดเพื่อนเถอือเห็ดเพื่อนธรรมชาติเกิดเองอามาเห็นแต่ดอกใหญ่ๆมันหวานเ่าเต็มอยู่พี่จะิได้เนาะถ้าหูนี่ก็มาเก็บแหละมาเก็บกันเลย นั่งน้อยจี哟พี่นะ เขาก็สิหาหลอกมืงอีกว่าแต่กลุ่มหาเก็บเห็ดอยู่โอ้โหซาบะควยเป็นกันอยากเข้ากองน้ำยางก็มาเห็ดปืดผัดปืดผัดใส่ กันเข่ามาแล้วขวอยีแม่ขวอยีแม่หมดเลยแทตูแเลยปีนี่น่อ้าดังขึ้นมาเป็นนี่นี่อ้าสมตะปูแทตัวนี้นะฝัดน,น่องตัวนี้ฝัดน,นอ่อยแห้ง Mè nó nọ. có lấy nói nam, Bọm bọm. Bật thức nói Ai măn. Cái Mà này thức nhai. Nói. Đang ngẹp. nó hỏi cô mô nó hỏi nó hỏi cô ai hỏi cô hư hại lắng hỏi cô mô nè ở đây đi căn là tàng cành hang, tránh nồi, nè, off pì guy, men bọ, men bọ mẹ, off, off pì guy nè, ô nhảy hang ธนาก็ออกปีกายอันนี้ก็ออกปีกายคือกันสมน,น้อยเดี่ยใส่แหละแม,ม,ม่มันนะบ่แม่แม่มันไปใส่ก่อโอ้อเด็กแม่ตั้งแต่งหน่อยค่ะมีนกแม่ก็บนใหญ่แม่กับในน้อย มเมเรีย,มมบย่บ่าใรอกปีนี้คุน่ะควยบ่ขึ้งัวด้แห่งแลแอันนี้ชอเจาว่าบ่แห้งฮะมันกะตุ๋ยนวเด้า้าพม่เจ้าพี่ๆเนาะแบบเตง,ตงน้อยเตงน้อยเตงน้อย น้อยคือแม่แม่น้อยอแม่หยดหยดดูคำอิด ถ้าก็มาแต่ปลาเอามาแต่ปลาไปปล่อยอยู่น้องตอเต่าพอไต้ออกปุ๊บกับลาประมาณสองสามอาทิตย์แกับปล่อยไปกินหย่าเหนียงตามธรรมชาติหอดยามหอดยามอ่ะเพิ่นดำไฮดำหน้าแล้วเขาก็เลยเอามาเดียงซอีเม,มสีเดียงมีหญ่าให้กินตายแล้ว ผมได้หนิเนาะซ้ำเถิกมาแม่อีแตงน้อยดูกอีเมยน้อยน้อยก็หมูแห้งออกพร้อมกันออกปีกายอันนี้ออกน้ำลังหมูกับน้อยกูหมูแม่น้อยโอแม่แม่นอยู่กมีนังน้อยดูขอกมากกว่ในน้อยมึงเนี้ออกพร้อมกันได้เดียกันเพราะว่าน้อยกูหมูมวยใหญ่ พี่ยันตันอยู่ที่นั่งน้อยออกปีกานี่ตัวนี้ก็ได้ปีการี่ออกสามตัว นั่งหน่อยๆกูโมหน่อยจ๊ะปะแม่น้ำนุ่มบอดีค่อยทำยามแดงเราจะพากันได้ง้อได้คุยเมื่อ ควยกันจะไายตูไถนะ